กำลังใจครอบครัวชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ด่วนอะไรเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตแล้วหลังป่วยฮีทสโตรก นายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม อายุ 55 ปี เกิดอาการฮีทสโตรกขณะซ้อมแข่งรถที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จนต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา ต่อมาเวลา 21 นาฬิกา นายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พร้อมด้วยนายอนุทิน วีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พท. ได้เดินทางมาเยี่ยมนายชนม์สวัสดิ์ที่โรงพยาบาล ส่วนนางสาวนันทิดา แก้วบัวสาย มีรายงานว่าเดินทางมาด้วย แต่ยังไม่พบตัว ล่าสุดวันที่ 31 มีนาคม 2566 นายสุนทร ปานแสงทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรกรและสหกรณ์ ข้อมูลกับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ว่า เมื่อเวลา 1:15 น.เอ๋ ชนม์สวัสดิ์จากไปแล้ว โดยช่วงเช้าวันนี้เวลา 9 นาฬิกา ครอบครัวจะนำร่างกลับมาที่จังหวัดสมุทรปราการ